อย่างเขาแทงมากันเราต้องป้องกันให้เป็นใช่ใช่ใช่แทงมาเลยครับ
สมมติเขาแทง เอ็งโดนแน่
เนี่ยเราก็จะ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แจ็คมั่งแจ็คมั่ง
แจ็คบ้างแจ็คบ้าง
อะไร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 
แจ็ค
เธอมายุ่งกับเมียฉันทำไมฮะ
จัดไป
ล็อกได้ท่าอ่อนมาก
เธอจ่ายไหม
ล็อกโอ้
โอ้โห
อันนี้คือแค่เรากลับมาก็เป็นของเรา ว่ากลับมา โอเคตามรูปไป พอเราแรงเนี่ยลืมว่าปั๊บหลุดเนี่ยหลุดไงก็หลุดใช่ไหม
แรงๆครูไม่ต้องหมว ครูเอาจริงครูเอาจริงเลยนี่
โทษทีครับไม่เป็นไร ก็ป้องกันตัวนี้คือยกเนี่ยได้ฮะสามารถบล็อกกันได้ง่ายขึ้น
ว่าอย่างเดียว
มารยาทดีด้วย
ปั๊บเนี่ยล็อก
ว่าอย่าง
ตีสิบเดย์